สิบแปด นิ้วอลูมิเนียม ที สองห้าหก ตัวนี้น้ำหนักดีมากครับเวลาดูดตะกอนนะครับไม่ลอยครับ ใช้กับสระใหญ่ได้ นะครับ มีแปรงนะครับขัดไปด้วยดูดไปด้วยด้านล่างครับ แปรงอลูมิเนียมสิบแปดนิ้วตัวด้ามใช้กับท่อดูดตะกอนที่เป็นมาตรฐานออสเตรเลียแล้วก็ยุโรปได้ครับตัวสวมท่อดูดครับเป็นท่อดูดมาตรฐานนะครับเรามาดูน้ำหนักกันครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมครับ